สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอ เนื้อหาส่วนเสริม และข้อมูลเพิ่มเติม ที่มีอยู่ในนิยายนะครับ แต่ในอนิเมะไม่มี ของเรื่องเกิดใหม่ทั้งที ก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้ว ซีซั่นที่สาม อี พี ที่เจ็ดสิบสอง กันนะครับ โดยคลิปนี้นะครับ ผมจะหยิบยกเนื้อหาตรงไหนที่น่าสนใจ ตรงไหนที่มีอยู่ในนิยาย แต่อนิเมะไม่มี จะหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังนะครับ หรือหากตรงไหนนะครับที่อนิเมะมี ผมจะมาเสริม detail ให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ และหากคุณผู้ชมนะครับดูคลิปนี้แล้วถูกใจ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง XOLUM กันสักนิดหนึ่งนะครับ เอาละถ้าพร้อมกันแล้ว ไปรับชมกันเลยครับ สำหรับการจ่ายเงินหลังงานเทศกาลตามจริงแล้วนะครับ จะมีพ่อค้าอยู่สองกลุ่ม กลุ่มแรกคือพ่อค้าที่สร้างปัญหา และกลุ่มที่สองคือพ่อค้าที่เป็นเพื่อนๆของโยไมทั้งสองกลุ่มนะครับต่างก็ถกเถียงกัน แต่ก็ไม่ได้ข้อสรุปสักทีครับ ทีนี้นะครับมาพูดถึงขุนนางที่ตระกูลลอตโซส่งมา เขาคนนี้นั้นมีชื่อว่ามิวเซ่ อายุ สามสิบห้า ปี และยังเป็นตัวแทนของกษัตริย์แกสตันอีกด้วย ซึ่งประเทศของกษัตริย์แกสตันเป็นประเทศพาณิชยกรรมที่อยู่ติดกับอินกราเซีย และแม้จะไม่ใช่ประเทศใหญ่ แต่ก็เป็นประเทศที่มีขนาดพอประมาณ ซึ่งการที่มิวเซ่นั้นมียศถึงระดับดยุคนั่นก็แปลว่าเขานั้นเป็นถึงขุนนางใหญ่ของประเทศครับผม ส่วนการที่เขารับคำสั่งจากห้าผู้เฒ่าของตระกูลลอตโซ เพราะได้รับคำสัญญาว่าหากทำภารกิจที่มอบหมายได้สำเร็จ ก็จะเลื่อนตำแหน่งให้ครับ ซึ่งตามจริง ข่าวลือของจอมมารริมุรุที่มิวเซ่ได้รับมา คือจอมมารที่เพิ่งเกิดได้ไม่นาน แต่ก็สังหารจอมมารเคลแมน ผู้ที่ร่ำลือว่าโหดเหี้ยมอำมหิตลงได้ และจากนั้นก็ขนานนามตนเองเป็นจอมมารคนใหม่ และยังสามารถสื่อสารกับมังกรวายุคลั่ง ที่ล้างบางทหารจำนวนสองหมื่นนายของฟอร์มุสไปในวันเดียว เรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับทำให้ดยุคมิวเซ่หวาดกลัวจอมมารริมุรุเป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นรางวัลที่ได้จากตระกูลรอตโซ ก็หอมหวนยิ่งกว่า และความโลภก็ได้กลบความหวาดกลัวที่มีต่อจอมมารลงไป นอกจากนี้นะครับ แผนของดยุคมิวเซ่คือการแสดงว่าตนเองนั้นมีความสุภาพนอบน้อม เพื่อมาเป็นคนกลาง ระหว่างเหล่าพ่อค้าและจอมมารริมุรุ เพื่อที่จะสร้างบุญคุณขึ้นมาครับ โดยแผนนี้ก็ดูได้จากการที่ดยุคมิวเซ่นั้น ถึงกับจำชื่อของโยไมได้ และออกมารับรองด้วยตนเอง ทำไมการจำชื่อโยไมได้ถึงสำคัญ โยไมนั้นถึงแม้จะเป็นพ่อค้าที่ฉลาดหลักแหลม และสร้างผลงานได้ดีในงานเทศกาลเปิดประเทศ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ เขาก็มีอิทธิพลหลักๆแค่ในเบอร์มุน ทำให้คนที่มาจากตระกูลลอตโซ หรือคุณนางใหญ่คนอื่น จะไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาอยู่แล้ว และในครั้งนี้ โยไมยังไม่ได้มียศอะไรเลยด้วยซ้ำในเทมเพส และมีสถานภาพใกล้เคียงกับผู้อาศัยซะมากกว่า ซึ่งก็มีอำนาจเพียงชั่วคราวในฐานะตัวแทนของจอมมาร การที่ขุนนางจำชื่อสามัญชนได้นั้น ถึงแม้ว่าปกติจำได้ แต่พวกเขาจะแกล้งทำเป็นไม่รู้จัก และเพื่อเป็นการให้คนที่ต่ำกว่านั้นเป็นฝ่ายเข้ามาหาแทนนั่นเองครับ สำหรับการที่ริมุรุจะใช้นักข่าวตีแผ่บทความ ความไม่ชอบมาพากลหลังงานเทศกาลเปิดประเทศ เรื่องนี้ไม่ใช่แผนของริมุรุโดยตรง แต่คนที่ดำเนินแผนการก็คือเดียโบ เพราะเขานั้นมีเส้นสายกับนักข่าวตั้งแต่รอบก่อนที่ตระกูลลอสโซก่อเรื่องแล้ว โดยแผนนี้เกิดขึ้นได้ เพราะฟังความเห็นของเอลเมเชียและกาเซล จากนั้นเดียโบก็นำมาปรับใช้ เดียโบได้ยังพูดว่าข้ายังเรียนรู้ไม่พอครับ จนถึงอยากที่จะขอบคุณเอลเมเชียและกาเซล เพราะเดียโบถึงแม้เขาจะอัจฉริยะ แต่ก็เป็นปีศาจ การที่จะเรียนรู้ความนึกคิดหรือความโลภของมนุษย์นั้น เขายังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ เราจะเห็นได้จากแผนการที่ผิดพลาดของเดียโบ ในตอนที่จะให้ยอมขึ้นเป็นกษัตริย์ของฟาวมุต สำหรับการตัดโอกาสในการค้าขายของพวกพ่อค้าที่ต่อต้าน เรื่องนี้คนที่รู้ก็มีแค่โยมไม้เดียโบ และริมุรุ บรรดาหัวหน้าคนอื่นๆไม่รู้ด้วยซ้ำว่าริมุรุจะมาไม้นี้ แต่ก็เพราะไม่ได้เตรียมกันไว้ก่อนทำให้ action ของพวกเบนิมารุถึงสมจริง และยังเป็นการเพิ่มอำนาจให้แก่จอมมารริมุรุ ว่าแม้เขานั้นจะอยากดูเป็นมิตรกับมนุษย์มากนัก แต่หากต้องตัดอะไรทิ้งไป ก็พร้อมทำโดยไร้ความปราณี สำหรับการที่ฮินาตะบอกว่าจะส่ง priest จากศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิพย์ประจิม มาประจำอยู่ที่เทมเพส priest หรือผู้ใช้จิตวิญญาณเทพ ก็คือผู้ใช้เวทฟื้นฟูสายศรัทธา ในศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิพย์ประจิมนะครับ กลุ่มคนที่อยู่ในระดับบาทหลวงขึ้นไป ซึ่งมีจำนวนอยู่น้อยนิด จะได้เรียนรู้เวทศักดิ์สิทธิ์ เพราะเมื่ออยู่ในระดับบาทหลวงขึ้นไป จะสามารถควบคุมปาฏิหาริย์แห่งพระเจ้าได้ ซึ่งจะรักษาร่างกายส่วนที่ขาดไปได้นั่นเองครับ และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ของเนื้อหาส่วนเสริม และข้อมูลเพิ่มเติม ที่มีอยู่ในนิยายนะครับ แต่ในอนิเมะไม่มี ของเรื่องเกิดใหม่ทั้งที ก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้ว ซีซั่นที่สาม อี พี ที่เจ็ดสิบสองกันนะครับ หากคุณผู้ชมนะครับ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของช่องเรา อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ กับผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ